สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูสาลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสาลี่มีกิจกรรมดีๆ จะมาสอนเด็กๆอีกแล้วค่ะ นี่ก็คือกรรไกร เด็กๆรู้จักกรรไกรไหมคะ กรรไกรมีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้ว กรรไกรมีไว้ตัดกระดาษ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆตัดกระดาษนะคะ อ้าว เริ่มแรกนะคะ เด็กๆหยิบกรรไกรขึ้นมา แล้วเด็กๆก็ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางนะคะ 3 นิ้วนะ เด็กๆก็ใส่ไปตามนี้เลย นิ้วโป้งอยู่ช่องข้างบน นิ้วชี้กับนิ้วกลางอยู่ช่องข้างล่างนะคะ แล้วเด็กๆลองพยายาม ขึ้นลงอย่างเงี้ยนะคะ นี่จับกรรไกรขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะคะ หุบ หุบอย่างนี้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแลอยู่ใกล้ๆด้วย ผู้ปกครองคนไหนถ้ายังเห็นเด็กๆยังทำไม่ได้ ก็สามารถช่วยประคองมือนะคะ ช่วยเด็กๆตัดได้ค่ะ และก็ระวังความปลอดภัยให้กับเด็กๆด้วยนะคะ การใช้กรรไกรเนี่ยมีประโยชน์ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะ อ้าว เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ใบกิจกรรมที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เด็กๆ ใบนี้เลยค่ะ จะเขียนว่า กิจกรรมระบายสีตัดปะติดกระดาษ ตัดกระดาษสร้างภาพนะคะ นี่นะคะ และก็ใบกิจกรรมใบนี้ค่ะ ตัดกระดาษนะคะ ใบนี้วางไว้ก่อน พักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มใช้กรรไกรเลยค่ะ วิธีจับกรรไกรเด็กๆจำได้ไหมคะ แบบนี้นะคะ เอาละ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ รูปกระดาษ และก็มีรูปกรรไกรอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆค่อยๆ ตัด ตัด ตรงนี้เขียนคำว่า ผู้ปกครองช่วยจับมือเด็กๆตัดกระดาษด้วยนะคะ นี่เลย ตัดไปเลยค่ะ มันจะมีเส้นบางๆอยู่นะคะ อ้าว เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้กระดาษออกมาเป็น2ส่วนนะคะ ตอนนี้เรามาต่อเติมระบายสีภาพกันเลยค่ะ เราจะใช้แผ่นนี้ก่อนนะคะ คุณครูจะใช้สีเมจิกนะคะ สีน้ำตาล วาดลงไปที่รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ เอาละ ดูคุณครูวาดนะคะเด็กๆ คุณครูใช้เส้นโค้งค่ะ เอ๊ะ คุณครูสาลีจะวาดรูปอะไรนะ เด็กๆลองทายดูนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะใช้สีชมพูค่ะ วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วคุณครูก็จะใช้สีแดงค่ะ วาดเป็นรูป โค้งตรงนี้นะคะ สองเส้นเลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆมองเป็นรูปอะไรคะ นี่ค่ะ เติมตรงนี้หน่อยนึง กลมๆ เอาละ เด็กๆว่าเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปบ้านใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะเลือกสีน้ำเงินค่ะ คุณครูจะวาดที่ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ สี่เหลี่ยม แล้วคุณครูก็เปลี่ยนสีอีกค่ะ เป็นสีบานเย็นนะคะ ชมพูบานเย็น แล้วคุณครูก็จะเลือกสีส้มค่ะ แล้วคุณครูก็จะเลือกสีเขียวค่ะ เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ แต่สามเหลี่ยมรูปนี้นะ คุณครูยังไม่ได้ลงสีเลย จะลงสีอะไรดีนะ สีฟ้าค่ะ คุณครูจะใช้เส้นนี้นะคะ นี่ ทำแบบนี้ แล้วคุณครูก็จะใช้แบบนี้ค่ะ เด็กๆลองฝึกนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ อ๋อ จะเป็นบ้านแบบนี้นะคะ ได้วาดภาพลงไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นการตัดนะคะ นี่ใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆดูนะ แล้วก็ค่อยๆตัดตามเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้1ชิ้นแล้วนะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆควรให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยใกล้ๆนะคะ ผู้ปกครองต้องช่วยเด็กๆนะคะ ประคองมือในการใช้กรรไกรตัดกระดาษค่ะ กรรไกรมี เป็นเครื่องมือที่มีอันตรายนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆได้ฝึกใช้ เด็กๆก็จะชำนาญใช้เก่งค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อมือให้เด็กๆด้วยนะคะ ถ้ามือเด็กๆคนไหนยังไม่แข็งแรงและยังไม่สามารถที่จะจับกรรไกรได้ เด็กๆต้องฝึกปั้นดินน้ำมันทุกๆวันนะคะ เพราะว่าการปั้นดินน้ำมันเนี่ยจะช่วยบังคับกรรไกรให้มั่นคงค่ะ นี่ของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วางเศษกระดาษไปตรงนี้ก่อนนะ ต่อไปเราจะมาเริ่มการต่อเติมค่ะ บ้านหลังไหนเป็นของใครนะ หลังคาหลังไหนนะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้ รูปบ้านมาแล้ว ส่วนประกอบแล้ว เราก็จะเริ่มมา ตกแต่งดีไซน์ว่า เอ๊ะ เราจะทำบ้านของเราเป็นแบบไหนดีนะ สวยไหมคะเด็กๆ นี่ เอาละ ตอนนี้นะคะ เราเริ่มการวางแล้ว เราก็จะวางให้บ้านห่างๆกันหน่อยนะคะ นี่ แล้วเราก็จะใช้กาวค่ะ เด็กๆจับ ไม้ทากาวแบบนี้นะคะ อ้าว แล้วก็ค่อยๆทากาวค่ะ วางลงไปนะคะ วางให้ เมื่อเราติดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปเป็นขั้นตอนการวาดต่อเติมค่ะ คุณครูจะใช้สีเขียวนะคะ วาดรูปเป็นต้นไม้ค่ะ วาดข้างนี้เสร็จแล้ว ก็จะมาเป็นข้างนี้ด้วยค่ะ สองข้างเลย คุณครูก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ วาดเป็นลำต้นค่ะ แล้วคุณครูก็จะใช้สีเขียวอ่อนค่ะ วาดเป็นต้นหญ้าค่ะ ต่อไปนะคะก็วาดรูปพระอาทิตย์นะคะ คุณครูจะวาดรูปพระอาทิตย์ อีกหนึ่งดวง แล้วก็มีลำแสงด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆต่อเติมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นภาพแบบนี้นะคะ ที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ รูปภาพที่เสร็จแล้วค่ะ ภาพต่อเติมของเรานะคะ จากบ้านต่อเติมมา มีต้นหญ้า มีต้นไม้ มีส้ม มีก้อนเมฆ และมีพระอาทิตย์ เป็นบ้านที่สมบูรณ์เลยนะคะ ภาพนี้คุณครูจะเล่าภาพว่า บ้านของคุณครูอยู่ใกล้กับบ้านของเด็กๆเลย นี่นะคะ เด็กๆวาดภาพเสร็จแล้ว อย่าลืมบรรยายให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนด้วยนะคะ วันนี้ครูสาลี่ขอฝากกิจกรรมงานตัดกระดาษด้วยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ต้องระมัดระวัง ถ้าเด็กๆพลาดไปอาจจะทำให้กรรไกรตัดมือเด็กๆได้นะคะ เกิดอันตราย สวัสดีค่ะ